สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเรื่องคลิปนี้ หัวข้อที่ว่า มีใครสำนึกผิด คิดเสียดายคุณเมื่อเขาต้องเจอกับเหตุการณ์นี้สำหรับพลังงานคุณอนุญาตให้เราประเดิมจาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ตรวจสอบพลังงานคุณนะคะ และเขาคนนี้ ลิบาราศีตุลธาตุลม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ฝ่ายธาตุไฟเมษสีธนู วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก อคอเรียสราศีกุมชาตลม ยูเรนัสชาตลมมิถุนกุม วิโกราศีกันชาตดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี เจ็ด สิบเอ็ด สาม ยี่สิบ หก ยี่สิบสาม สิบ แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า พลังงานของคนคนนี้ที่เขาสำนึกผิด คิดเสียดายคุณเนี่ย เขาเป็นใครในชีวิตของคุณนะคะ มาดูพลังงานเขาก่อนว่าเขากับคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน เพจออบอน เหมือนพลังงานของเขากำลังที่จะ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นการสื่อสาร เป็นการพูด หรือว่าเป็นการเดินทาง ตอนนี้เขาเครียดมากนะคะ พลังงานเขาเครียดมาก แล้วก็คิดมากคิดเยอะ กับสิ่งที่เขาทำ เมื่อครั้งในอดีตนะ กับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์หนึ่งกับคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากเขามาก ซึ่งตัวของเขาเนี่ยมีการพูดหรือว่ามีการแสดงออกเหมือนกับทีเล่นทีจริง นะ อารมณ์เหมือนกับว่าหยิกแก้มหยอกอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งทั้งที่เขา ก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขา ไม่สามารถที่จะ สานสัมพันธ์กับคุณได้ อารมณ์เหมือนกับว่าคนคนนี้เหมือนมาโปรยเสน่ห์มาหว่านเสน่ห์ นะมาทำให้คุณคิดถึงมาทำให้คุณเสียอกเสียใจ นะคะแล้วความสัมพันธ์ที่เขามีคือ เขาอะ น่าที่จะมีคนของเขาอยู่ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเครียดอยู่อะมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเผอิญว่ามาเจอคุณกับมีความรู้สึกอยากจะหยอก นะเหมือนหยอกเหมือนหยอกเล่นเหมือนโปรยเสน่ห์เล่นเหมือนหว่านเสน่ห์ นะเพื่อที่จะทำให้คุณ เออเพื่อที่จะหาผลประโยชน์จากคุณนะอารมณ์เจ็ดดาบเนี่ยคือ คือไม่ได้รู้สึกผิดเลยกับการกระทำของตัวเอง นะไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าทำอะไร นะการที่แบบเขาแสดงออกถึงความรู้สึกที่ ทำให้คุณชอบหรือว่าสนใจเขาเพื่อที่จะ หาผลประโยชน์จากคุณหรือว่าคุยกับคุณแก้เหงาแก้เซ็งเบื่อชีวิตหรือว่ามีปัญหาชีวิตนะคะในความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างด้วยนะคะเพราะว่าตัวของเขาเหมือนกับ คือมันเป็นพลังงานของคนเจ็ดดาบเนี่ยคิดไม่ซื่อ นะคะหรือว่าเขาอาจจะคุยกับคุณอยู่เป็นแฟนกับคุณอยู่ นะแต่มาหลอกคุณ มาสานสัมพันธ์กับคุณมาหวังผลประโยชน์จากคุณนะแล้วสุดท้ายแล้ว ก็ ไม่สนใจคุณนะทิ้งคุณค้างเติ่งไว้อารมณ์นี้เลยเพราะว่าตัวคุณกับตัวเขาอาจจะพูดพูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่สามารถจะพัฒนากันได้แต่มันก็ทำให้เหมือนกับความรู้สึกตรงเนี้ย คือมันสร้างความเจ็บปวด นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนคนนี้ สำนึกผิดคิดเสียดายคุณนะคะเมื่อเขาเจอกับอะไร นะคะ เมื่อเขาไม่ได้เลือกคุณเมื่อเขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นเมื่อเขาไปเลือกสิ่งอื่น คนคนนี้เขาเจอกับเหตุการณ์อะไรมาดูกัน ทำไมถึงเสียดายคุณ เขาเจอกับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่เขา ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับคุณหรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์กับคุณแล้ว หรือว่าหาเหตุปัจจัยที่แบบ ทิ้งคุณไปอารมณ์นี้ก็ได้นะคะ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขา จนทำให้เขาสำนึกผิด คิดเสียดายคุณนะคะ พลังงานหนุ่มน้อยสาวน้อยคนทางไกล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา เหมือนความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เขาคิดว่าคนคนนั้น ความสัมพันธ์นั้น จะทำให้เขาเหมือนกับ เหมือนจะเปย์เขาหรือว่าจะให้เขาหรือว่ารักเขาอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอเมื่อเขาไปเลือก ไปเลือกความสัมพันธ์นั้น จริงจังด้วยนะแบบจะเป็นครอบครัวด้วยแบบจะสร้างครอบครัวเลยจะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เลย สิ่งที่เขาคาดหวัง เป็นในเรื่องของความรักความเอาใจใส่การดูแลการปฏิบัติ นะคะการทำงาน หรือว่านะการแสดงออกเหมือนกับเป็นคนรักกัน คนคนนั้นที่เขาเลือก เมื่อไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือว่าไปสานสัมพันธ์กับคนนั้นแล้ว พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง นะอาชีพการงานก็เหมือนกับว่า ยังไม่มั่นคง แม้จะมีรายได้เข้ามาแต่เหมือนกับ เขาจะต้องไปดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ เพียงคนเดียว เหมือนกับว่าคนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนะคะเขาคิดว่าคนคนนั้นจะเปย์จะให้เขา เหมือนเอ่อครอบครัว ของฝั่งคนที่เขาเลือกเนี่ย จะชื่นชมสรรเสริญยกย่องเขา แต่สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกลับทำให้เขารู้สึกแย่ ดูถูกในเรื่องของอาชีพการงานของเขา ดูถูกว่าเขานะคะมีรายได้น้อยไม่รวย ไม่เก่ง เอออยู่ด้วยเดี๋ยวลำบากอารมณ์นี้เหมือนคนในครอบครัวของฝั่งผู้หญิงนะคะหรือว่าฝั่งคนที่เขาเลือกเนี่ยดูถูกในเรื่องของอาชีพการงานของเขาดูถูกว่าเขาไม่มีรายได้รายได้น้อย ไม่เพียงพอ จนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนที่เขาเลือกเนี่ย มันไม่มีความสุข มันเป็นไปในรูปแบบของการที่ตัวของเขาจะต้องเอาชนะคำดูถูก คำดูหมิ่นเหยียดหยาม จากคนในครอบครัวนะของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันถึง เอ่อความ เข้มแข็ง หรือว่า ความเก่งกล้าสามารถที่จะทำให้ ฝ่ายของคนในครอบครัวนะคะยอมรับ นะยอมรับในอาชีพยอมรับในเรื่องของการเงินยอมรับในเรื่องของฐานะ นะว่าจะสามารถที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวนะคะมีความสุขมีความสบายนะอารมณ์นี้เหมือนเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาอะเอาอกเอาใจคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์คือ ไม่เป็นตัวของตัวเอง และ เขาเจออะไร ชีวิตของเขา ไม่เป็นอิสระ เขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ จาก คนที่เขาเลือกเหมือนความรักครั้งแรกอ่ะ มันดีแหละนะคะมันเหมือนกับชื่นชมกันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันมีความสุข แต่พอได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว หรือว่าเหมือนกับแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกันแล้ว นิสัยธาตุแท้ ของอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดเผยออกมา ว่า ไม่ได้รักนะแต่เหมือนกับ หวังเพียงแค่ในเรื่องของ ให้เขา ไปดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆให้นะคะอาจจะเป็นภาระต่างๆนะหนี้สินต่างๆนะคะแต่คือไม่ได้รักไม่ได้ชอบ นะคะเหมือนเหมือนหลอกใช้อ่ะ และคนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เขาอยากจะให้ตัวของเขาหลุดพ้นจากพันธนาการ นะคะ การเหนี่ยวรั้งการยึดติดนะคะถ้าหาก คนคนนี้ เขาไปเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้วรู้สึกว่า มีในเรื่องของการลงทุน มีในเรื่องของการทำธุรกิจการงานร่วมกันแล้วรู้สึกว่า มันสร้างหนี้สร้างสินเกิดขึ้น นะคะมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมากมายร่วมกันพอเป็นแฟนเป็นคนรักกันแล้วคือเหมือนตัวของเขาจะต้องไป รับรู้ค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายเอาเงินเดือนของเขาเอารายได้ของเขาไปช่วยไปดูแล เขาเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องให้เขาไปช่วยจ่ายนะทั้งๆที่ผลประโยชน์ ต่างๆเขาก็ไม่ได้รับ นะแต่คนคนนั้นบอกว่าเขาต้องช่วยจ่ายนะในเมื่อเป็นแฟนกันแล้วเป็นคนรักกันแล้วนะเหมือนกับว่า เขาหลีกหนีไม่พ้นกับภาระค่าใช้จ่ายนั้นๆนะรู้สึกอึดอัดมากนะเงินเดือนก็จะไม่พอใช้อยู่แล้วยังต้องให้มาช่วยใช้จ่ายหนี้สินพลุงพลังอะไรอีก และ เขา เจอกับ จากที่เขาเคยร่ำรวยจากที่เขามีรายได้มีเงินเดือนที่แบบเพียงพอต่อรายจ่ายของตัวเขาเองณตอนนี้เวลานี้ภาระต่างๆของอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะต้องไปรับรู้ เขาจะต้องไปช่วยนะคะดูแล คนในครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะมันเหมือนกับว่า มันหลีกหนีไม่พ้นนะคะอาจจะต้องไปดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องค่าใช้จ่ายหนี้สินต่างๆจะต้องหางานเพิ่มจะต้องทำธุรกิจเพิ่มเหนื่อยเพิ่ม นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือจะต้องนำเงินเก็บเงินออมของตัวเองมาลงทุนด้วยนะคะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ต้องเอาเงินเก็บเงินออมของเธอมาเป็นของฉันด้วยนะคะเออฉันอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะคะเขาก็ต้องเหมือนกับเปิดบัญชีร่วมนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายร่วมกันนั่นเอง เขาเจอกับอะไร The Emperor พลังงาน The Emperor โกรธโมโห นะที่เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพการงานที่แบบมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ควรที่จะนะคะ ได้รับคำยกย่องได้รับคำสรรเสริญนะคะจากคนในครอบครัวแต่เอ่อชื่อเสียงความสำเร็จของเขากลับถูกดูถูกเหยียดหยามนะเหมือนคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ให้เกียรติ นะคะเหมือนกับว่าดูถูกเหยียดหยามว่าเออเป็นข้าราชการเป็นนักธุรกิจนักบริหารต่างๆทำไมทำตัวนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่าเคยเป็นคนที่แบบเหมือนมีแฟนมีความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์ ก็ได้ แล้วก็นะทำให้ คนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งพูดถึงเรื่องราวเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆความผิดพลาดความล้มเหลวเก่าๆของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคือแบบพูดอยู่นั่นแหละนะคะเหมือนเอาของเอาเรื่องราวของเขามาขายมาเล่ามาพูดทำให้เขาอับอายขายขี้หน้าไม่นับถือไม่ยกย่องเขา และสิ่งที่เขาเจอนะคะ แม้เขาจะใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัว แต่เขารู้สึกว่า เขาเริ่มที่จะไม่มีความสุขเริ่มที่จะอดทนไม่ไหว นะคะเหมือนกับสิ่งที่เขาเลือกเนี่ย แม้จะมีในเรื่องของหน้าตาทางสังคมร่วมกัน แต่เขารู้สึกว่าถ้าปล่อยให้ เหตุการณ์เรื่องราวความสัมพันธ์แบบนี้ปล่อยให้ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งกดขี่ข่มเหงเขาแบบนี้ต่อไป ตัวเขาคงจะอดทนไม่ไหวหรือว่าชีวิตเขาคงจะไม่มีความสุข เหมือนเป็นเหมือนเอ่อลูกนกในกรงทองอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนถูกบีบบังคับ เหมือนถูกกำหนดกฎเกณฑ์ให้เป็นไปในรูปแบบของคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้เขารู้สึกว่าโห อาชีพการงานของเขาก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จร่ำรวยแต่ทำไมถึงไม่ได้รับการยกย่องชื่นชมนะคะดูถูกเหยียดหยามเขานะไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีให้กับเขาเลยทำให้เขารู้สึกแบบแย่นะคะแล้วก็เหมือนกับเหมือนตัวลีบตัวเล็กไปเลยทีเดียว และนะคะ คนคนนี้เขาสำนึกผิดและคิดเสียดายคุณเพราะอะไร เพราะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันได้จบลงไปแล้ว และเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะไม่รู้ว่าจะพูดหรือว่าอธิบายอะไรให้คุณเข้าใจหรือว่าพูดหรือว่าอธิบายอะไรให้คุณ ให้อภัยเขาเพราะว่าเขา เหมือนหายหน้าไปจากคุณเหมือนหลบหน้าไปจากคุณหรือว่าไปเลือกความสัมพันธ์นั้นโดยที่แบบ ไม่บอกกล่าวคุณอะนะคะแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมันอาจจะหายเงียบกันไปนานพอสมควรจนไม่สามารถที่จะปะติดปะต่อกันได้อะนะเพราะว่าเขาเหมือนตัดสินใจเดินจากคุณไปโดยที่ไม่มีคำล่ำลาไม่มีเหตุผลแล้วเขาก็นิ่งเงียบแล้วเขาก็ไม่อธิบายไม่พูดไม่บอกแล้วไปเลือกสิ่งใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ นะพอคิดอยากจะกลับมามาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเออแล้วเราเป็นอะไรกันนะไม่มีสถานะไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยแล้วจะกลับมาเลือกคุณเนี่ยมันก็กลายเป็น รักสามเศร้าไปแล้วหรือว่าคือตัวเขายังไม่กล้าเคลียร์ความสัมพันธ์นั้นเพื่อที่จะกลับมาหาคุณก็เลยทำให้เขาเหมือนกับ เออ เรียกว่าทำอะไรไม่ถูกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดจะทำอะไร ในการที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าติดต่อมาหาคุณ เจ็ดดาบแอบลักลอบนะคะ แอบลักลอบติดต่อมาหาคุณพูดคุยนะคะ แล้วก็นะกลับมาหาคุณโดยที่แบบ พูดคุยกันผ่านโซเชียลไลน์นะคะ ขอโทษขออภัย ขอเริ่มต้นใหม่ ทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ย คือยังมีความสัมพันธ์นั้นอยู่อะนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คือมันไม่มีทางออกเลยแปดดาบคือไม่สามารถพูดอธิบายอะไรทั้งหมดให้คุณเข้าใจได้ นะคะ ได้แต่นิ่งเงียบเนี่ย นะคะ แม้ว่าเขาจะอยากกลับมาหาคุณ แม้ว่าเขาจะ รู้สึกนะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แล้วก็เสียดายคุณมากๆ แต่มันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นิ่งเฉยนะ เห็นไหม ชีวิตเขาไม่มีความสุขอะ แล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตของเขาอีกต่อไปแล้ว นะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า สิ่งที่เขาคิดจะทำนะคะ กับคนที่สำนึกผิด คิดเสียดายคุณนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปเร็วๆนี้ เร็วๆนี้เขาคิดจะทำอะไรต่อไปดี ขอห้าใบ สิ่งที่เขาจะทำ เหมือนเขาได้แต่ส่องได้แต่มองคุณนะคะ แล้วก็ดูว่าคุณเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ คุณนะคะ เออมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณหรือยัง พลังงานคุณเป็น The Emperor เนาะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือน สามารถจะดูแลตัวเองได้นะ เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นพลังงานของคนที่แบบ มีรายได้ มีอาชีพนะคะ เลี้ยงดูตัวเอง มีความสุขแล้วอะนะ อยู่กับสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็น ฉะนั้น ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะ ทำอะไรมากไปกว่านี้ได้นะ ได้แต่ส่อง ได้แต่มอง ได้แต่ดูคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นห้าดาบเนี่ย แต่เขามีความรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะหลุดพ้น นะจากปัญหาที่มันเกิดขึ้น หลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยก็คือชีวิตเขาไม่สามารถจะ มาพบเจอกับคุณได้ หรือว่า ทำให้ชีวิตของเขามีความสุขเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ยังคิดเสียดายคุณอยู่นะคะ พลังงาน The Emperor นะ คนทางไกลคนต่างจังหวัด หรือว่าพลังงานคนที่เหมือนกับว่าเสียดายคุณมากๆนะ แต่ด้วยความมีอีโก้ ด้วยความที่แบบเออเจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ ไม่อยากจะง้อคุณนะกลัวเสียฟอร์ม ก็เลยทำให้เขาต้องนิ่ง เพื่อจะดูสถานการณ์ก่อนนะว่าคุณต้องการเขาหรือเปล่านั่นเอง ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ